วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox การต่อสู้ดาบนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเล่นยังไงนะทุกคนแต่ว่าเห็นว่ามันเขาเล่นกันนะบางคนเนี่ย ผมก็จะลองเข้าไปเล่นผมก็มาเล่นดูนะ นี่ทุกคนการต่อสู้ดาบครั้งแรก เรามาเล่นกันไอ้ชา ละ <laughs> ตายพร้อมกันเลย เฮ้ย เฮ้ยตายพร้อมกันได้อะ มันมีโอกาสที่จะตายพร้อมกันได้ในเกม Roblox นะครับทุกคน หยิบได้อันนี้หยิบได้ เอาดีอ่ะทุกคน ไอ้ปูมันอ่ะ โอ้ย what the มาแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้เป็นโปรเปล่าอ่ะแม่ นี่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 ก่อน นี่ผมกำลังตามล่าอยู่ มาต่อสู้ได้ดับ ไม่ไม่ไม่ ไม่นะตายเลย เอ้ย ดาบไม่หายไปไหน จัดการสองทีตายเลย จัดการสองทีตายได้เลย จัดการเราสองนี่จัดดาบนี่จัดการคนสองทีตายได้เลยแต่มีอย่างเยอะ แต่ละอย่างเยอะมาก ใครอยู่ทีม Green Bean หรือทีมของ Grow a Garden นะครับ คือผมก็เล่น Grow a Garden เหมือนกันนะ โอ้เกินไปแล้วไอ้ทีมนั้นมันไอ้ฝั่งนั้นอ่ะ มันฆ่ากันเองมันฆ่ากันแป๊บเดียวมันตายแล้ว ทุกคนมาดูนี่ ดาซีนดาซาบูดินดิเซนตานะบอกเลย โอ้ my god ผมนี่เซียน obby เลยทุกคนเนี่ยเซียน obby นิดนึงนะ ใช่เซียน obby นิดเดียว บางทีเป็นความโกหกนะครับทุกคนบางทีอะผมว่าเปลี่ยนนะ ความลึกลับที่ยิ่งใหญ่จัง ใครอยู่ Nothing is it. It took me day, Maggie, just like that.
เฮ้ย ตาย กูลีกิกูลีกูลากิลังกิลังกูกิลังกูกูลีกิกูลีกูลังกิลังกูกิลังกู หมาที่ชื่อเวที ไม่ตรงนี้ฮาโลวีนเหรอ กูลีกิกูลีกากังลังกูกิลังกู กูลีกิกูลีกูลังกิลังกิลังกูกิลังกู เชิด เฮ้ยดาบฟรี ดาบอะไรนี่ เฮ้ย ดาบฟรี เฮ้ย ดาบฟรีดาบฟรี อันนี้ยิ่งกว่ายิ่งกว่า ฮึบ ฮึบ นี่ครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยครับทุกคนวันไหนผมจะมาลองทำดู ตุ้มพี่น้องพี่จานี่ตัน จิงดิจันโดไปโอมาโอมาโอไปโอมาดาจานาโอเวกานิจานิจานิจา โอ้ดาบไฟ ดาบไฟ ดาบไฟทุกคน What the hell? My God. Oh my God. อูอีอา อูอีอา อูอี ทำไมหัวผมดำอ่ะ เนี่ยผมขาวปกติแล้วตอนตายนี่ทำไมถึงเป็นหัวดำอ่ะ เจ้านี่เจ้านี่กี่บาท อันนี้ดีอันนี้ดี จีราฟจีราฟาเชเลสเตียส จีราฟาเชเลสเตีย โรซิงกัมบักันเดชิงคาซินดาจินดาชาซิสโรซิงกัมบักันแดนโรสแดนแดนฟุตโรซิงกัมบักัน แดนดิ วันไหนผมตัดคลิปนี้ผมไม่เดาแล้วนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคน ตอนนี้จบคลิปได้เลย